สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่ รับรถจบจริงฮะสำหรับคลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 282 นะฮะสำหรับการส่งมอบรถยนต์ส่งมอบความสุข ส่งมอบรถใหม่ที่จัดได้ตามโปรโมชั่นนะฮะสำหรับเคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่รับรถจบที่ 59,000 บาทนะครับกับรุ่นที่ หายากแล้วก็ความต้องการค่อนข้างเยอะนะฮะกับรุ่น Space Cab 3.0S สีเทาแลมโบนะครับกับเคสนี้ก็ รอรถช่วงที่ลูกค้าทำเรื่องนะครับจนถึงวันรับรถก็ประมาณ4เดือนนะครับสำหรับเคสนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่ลูกค้าซื้อคนเดียว ไม่ต้องใช้คนค้ำใช้เงินรถเพียงแค่ 59,000 บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวรายละเอียดการตกแต่งรถคันนี้ก็เดี๋ยวไปชมฮะว่าการตกแต่งรถคันนี้สมกับที่รอคอยหรือเปล่านะครับแล้วก็ รายละเอียดการตกแต่งก็เดี๋ยวไปชมเลยฮะว่ามีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่การันตีว่าโปรโมชั่นไม่ค้ำ59,000จบจริงไหมก็คือเคสนี้ก็คือจบที่ 59,000 ตามนี้เลยนะฮะ พบกับการส่งมอบรถยนต์นะฮะวันนี้ก็เดี๋ยวไปชมกันได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับวันนี้นะฮะกับรุ่นสีเทาแลมโบรุ่นที่หายากสุดๆสำหรับ Isuzu 2022 นี้นะครับผม
สำหรับคันนี้ครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ รอรถค่อนข้างนานนะครับกับรุ่นที่ขายดีแล้วก็สีนี้ด้วยครับกับรุ่น Cab Space Cab 3.0S สีเทาแลมโบนะครับ การตกแต่งคันนี้ก็จัดตามโปรครับไม่มีเพิ่มเงินนะฮะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวผมพาเดินชมว่าโปรที่ลูกค้าเลือกคือโปรอะไรนะครับแล้วก็มีการตกแต่งอะไรบ้างนะครับผมสำหรับเคสนี้ก็คือลูกค้าเลือกโปรนะฮะก็คือจัดโปรจอ Android นะครับ จอ Android สำหรับเคสนี้ที่ลูกค้าเลือกก็ตามนี้เลยฮะการตกแต่งด้านหน้าก็คือติดตั้งโช้คอัพนะครับคันนี้ก็คือใส่เป็นโช้คอัพกระบอกสีดำให้นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์มาตรฐานสำหรับที่นี่นะครับใช้งานได้จริงๆแล้วก็ผลตอบรับของลูกค้า ที่บอกมาว่าก็คือสะดวกสบายในการใช้งานนะครับ ส่วนล้อก็คือคันนี้ใส่ล้อเป็นล้อ TE37 ก้านตรงนะครับสีดำ แล้วก็รัดด้วยยางก็ตามโปรโมชั่น245 45นะครับล้อหน้ากดหน้าลงมา2นิ้ว แล้วก็ รายละเอียดดุม น็อตล้อลูกค้าก็เลือกโทนที่เป็นสีดำนะครับเพื่อที่จะตัดกับ คาลิปเปอร์ฝาครอบเบรกที่เป็นสีเหลืองนะครับก็สวยดีนะครับสำหรับการตกแต่งนี้ ตรงนี้ก็คือลูกค้าสามารถเลือก สีของน็อตของดุมล้อได้นะครับแต่คันนี้ก็คือ เน้นดำก็สวยดีนะฮะส่วนล้อหลังก็คือใส่ ซีรีส์ยาง275 45นะครับกดหลังลงมา3นิ้วขนาดความกว้างของล้อนะครับล้อหน้า 9.5 นิ้วล้อหลัง 10.5 นะครับ นี่ก็จะเป็นทรงที่โหลดนะฮะหน้า2หลัง3นะครับ การโหลดก็คือใส่ก้อนรองนะครับไม่มีการดัดแหนบใดๆทั้งสิ้นนะครับลูกค้าจะทำเดิมก็สามารถเอาของเดิมใส่แล้วก็ยกขึ้น เดิมได้เลยนะครับ ส่วนด้านท้ายก็มีการติดตั้งท่อซิ่งนะครับ ท่อซิ่งก็คือเป็นท่อปลายไดนะครับออกท้ายก็เสียงก็จะประมาณนี้ครับ เครื่อง 3,000 เสียงก็ออกแน่นๆหน่อยนะครับ ทั้งรอบเดินเบาแล้วก็เวลาเราเหยียบนะครับ เวลาเติมคันเร่งเข้าไปเสียงก็จะแน่นๆนะครับ อยู่ที่ความชอบนะครับ ถ้าลูกค้าชอบเสียงดัง ก็จะประมาณนี้แต่ถ้าชอบเสียงเงียบก็คือแนะนำเป็นท่อเดิมนะครับ สำหรับเดือนนี้โปรโมชั่น นอกเหนือจากที่โปรจอ Android ก็จะมีเนี่ยครับ ล็อกฝาท้ายนะครับ เราใส่ ตัว ล็อกฝาท้ายให้ลูกค้าก็ไปซื้อกุญแจได้เลยนะครับ พวกกุญแจโซเล็กต่างๆ มาคล้องล็อกได้เลยครับ เพราะ อีซูซุทุกรุ่นนะครับ ไฟท้ายชอบหายนะครับ เวลาลูกค้าไปจอด ตามสถานที่ต่างๆนะครับ ก็คือเราใส่อุปกรณ์ป้องกันไว้ให้นะครับ ตรงนี้ แต่ลูกค้าก็คือเพียงแค่ซื้อกุญแจคล้องได้เลย ส่วนด้านในก็คือมีจอ Android นะครับ ที่เป็นตามโปรโมชั่นนะครับ นี่ก็คือภายในของรุ่น 3,000 S รุ่นนี้นะครับ ข้อดีของรุ่น 3,000 ก็คือมีกุญแจรีโมทมาให้จากโรงงานนะครับ โดยที่ไม่ต้องทำเหมือนรุ่น 1,900 นะครับ 3,000 S มีกุญแจมาให้เรียบร้อยนะครับ ก็ใช้งานได้เลย ส่วนด้านในก็ทุกอย่าง กว้างขวางนะครับสำหรับรุ่น Space Cab 3,000 แล้วก็สีนี้เป็นสีที่โอ้โหรอนานมากนะครับ เคสนี้ก็รอรถ 4 เดือนนะครับกว่าจะได้รถ ก็เดี๋ยวยังไงครับ พบกับการส่งมอบรถยนต์นะฮะคันนี้ที่ส่งมอบได้จริงครับ ตามโปรโมชั่นกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่ง ส่งมอบรถยนต์คันนี้นะครับ ขอบคุณนะครับ ครับผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ เดินทางปลอดภัยครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการส่งมอบนะครับ รถยนต์ เช้านี้ครับกับ FC ที่รอรถนานนะครับ ลูกค้าก็ได้รถตามที่ตั้งใจไว้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งเคสที่รับรถจบจริงฮะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ เป็นเจ้าของรถใหม่แบบท่านนี้ก็ยินดีให้บริการนะครับ ไม่ว่าลูกค้าจะอยู่ที่ไหนจังหวัดไหนครับทางผมก็ยินดีให้บริการอยู่แล้วนะฮะสำหรับการทำรถใหม่ป้ายแดงให้จบตามงบ จบตามโปรที่ลูกค้าเลือกนะครับเคสนี้รับรถจบที่ 59,000 บาทนะครับ ก็เดี๋ยว คลิปต่อไปก็คอยติดตามชมได้เลยครับกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับวันนี้ บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ
เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการส่งมอบรถยนต์ส่งมอบความสุขส่งมอบรถใหม่ที่จัดได้ตามโปรโมชั่นนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถใหม่ป้ายแดงอยู่นะครับลองพิจารณาจากในช่องดูได้เลยนะครับกับโปรโมชั่นต่างๆที่ เรานำเสนอก็เป็นโปรโมชั่นที่ออกรถได้จริงๆนะครับการันตีจากการส่งมอบรถยนต์มาไม่ต่ำกว่า200คันนะครับในช่องและก็ยังมีลูกค้าที่กำลังรอออกรถใหม่อยู่อีกจำนวนมากเหมือนกันนะครับ ฝากด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ในช่องของ YouTube แล้วก็ ฝากกดติดตามทุกแพลตฟอร์มนะครับของหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับสะดวกช่องทางไหนก็แวะเข้าไปสอบถามทักทายกันได้เลยครับยินดีให้บริการนะครับ สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับผมพบกันอีกทีคลิปหน้า EP หน้านะครับว่าผมจะไป รีวิวรถรุ่นไหนไปส่งมอบรถที่ไหนลูกค้าทำอาชีพอะไรนะครับตรงนี้ก็เดี๋ยวขอติดตามชมได้เลยฮะกับหรั่งป้ายแดงแต่งซิ่งนะครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับ